Welcome to People Channel สวัสดีค่ะกับผู้กับพวงค่ะ
Welcome to Prephim Channel ใน recap เพลงหุบปากนะครับผม
Yeah
หุบปาก
Shut up
ของ TANTHAM ครับ feat กับ CHUNWEN นะครับผม
ใช่ค่ะทุกคนMV นี้นะคะเห็นน้องเขาไปถ่ายกันที่พัทยา แล้วเร็วมากพอไปถ่ายกันมาปุ๊บแค่ไม่ถึงอาทิตย์อะเห็นน้องเขาลงแล้วอะตัดต่อเร็วมาก
ก็ตอนเราไปถ่าย MV กับแทนทำแม่งก็เร็วเร็วพี่เหม่ง
ก็แป๊บเดียวใช่ใช่ไม่คือมันดีไงคือน้องแบบว่า
ทีมงานคุณภาพครับ
ขยันทำเพลงขยันลงเพลงใช่บรรจงทำนะคะ ในนี้พูดถึงบรรจงทำด้วยนะทุกคนนั่นแหละค่ะ
เพลงนี้ TANTHAM มาแบบโอ s คูลเลยนะเพราะว่า feat CHUNWEN เนี่ย CHUNWEN เป็นแนวโอ s คูลอยู่แล้วไง
แต่ชอบนะชอบแบบมาสไตล์ใหม่แล้วแบบเอ้ย
ใช่ โอ s คูลแก๊งเตอร์อ่ะ
แล้วมีความปั่นในตัวด้วยนะคะในเนื้อเพลงเนื้อร้องอะไรเงี้ยแล้วข้างหลังก็จะเป็นแบบทั้งชลบุรีโฟแล้วก็เดียนวายูแล้วมีกายเจมส์แล้วมีน้องโดมีอัศนีอะไรอย่างงี้อยู่ด้วยนะคะทุกคน
ใน MV ทุกคนแม่งดูสนุกกันมากนะ
ใช่
ดูแบบ
ก็แท
สนุกมาก
นโพสว่าเอ้ยต่อไปจะให้ DNY ไปไหนบูมก็เลยไปเป็นเชียงใหม่ลำพูนเชียงใหม่ลำพูนเพราะว่ายังไงคือบูมอยู่ลำพูนอยู่แล้วใช่ไหมล่ะก็สามารถไปเชียงใหม่ได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้าน้องไปจริงเธอจะไปเหรอ
ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่บอกให้ชวนพี่หว่องไปด้วยน้องบอกก็เราอยากกลับบ้านเนี่ยที่พูดคือเราก็อยากกลับบ้านด้วยอยากไปเที่ยวบ้าน
ไกลเหลือเกิน
นั่งเครื่องไปโอเคมาทุกคนเรามาดูเนื้อร้องกันเลยนะคะเพลงนี้
มีปากมีปากก็พูดไปพวกที่ดีแต่ปากไม่ลงมือทำมึงรั่วอะไรเพลงกูรอประกาศสักวันจะดังไปทั่วไทยไม่ต้องออกตลาดแต่พวกที่ปากไปคั่วไฟ
คั่วไฟนี่คือแบบคั่วพริกคั่วเกลืออย่างงี้ปะอ๋อ
ก็กลับมา คั่วพวกมึงแดกเพลง TANTHAM นี่สักวันจะรอประกาศจะดังไปทั่วไทยอย่างงี้นะผมรู้สึกว่ายังไงน้องแม่งต้องดังมากกว่านี้เพราะว่าผมรับรู้ได้ถึงความขยันของน้องผมมาส่งเพลงให้ผมฟังบ่อยมากแล้วแบบแต่ละเพลงคือไม่ใช่ทำแบบลวกๆหรือว่าอะไรมันฟังแล้วมันคือมันโอเคทุกเพลงอ่ะมันดีทุกเพลง
ใช่
TANTHAM นี่ที่บูมบอกตอนที่มีเฟซกันแรกๆอ่ะคนกดไลค์อยู่ไม่กี่สิบคน
เอ้ยอันนี้พี่ติดพี่ดูจริงๆตอนพี่กับน้องมีเฟซแรกๆพี่เห็นเอ้ยคนกดไลค์น้องไม่เท่าไหร่แต่ทุกวันนี้คนกดไลค์น้องเยอะมาก
คือมา
น้องมา
บอกเลยแทนทำนี่มา
ใช่ สวัสดีครับกูแทนทำเพลงกูอย่างเดือกมึงลองเอาหูมาแยงฟัง เอาหูมาแยงฟังแค่ตะคอกหนึ่งทีมันคงสนั่นยันแจกันอ๋อ แล้ว
แต่การสั่นเนี้ย
ชีวิตกูเท่ไปทุกอย่างขนาดแค่ยืนตอนแปรงฟันเนี่ยแปรงฟันก็มาเห็นปะแทนทำแยงฟังแจกันแปรงฟันดูดิคำสัมผัส
สัมผัสสอง
กูเริ่มทำเพลงมา1 ปีเริ่มรู้จักบีทรู้จักคีย์และอีกหลายอย่างที่ยังไม่รู้จักดี
คือแทนทำเนี่ยทำเพลงทุกแนวเลยนะทำทุกแบบเพลงรักเพลงช้าเพลงแบบ rap เพียวๆนี่ก็มาโอสคูลอีกแล้วทำทุกอย่างแต่เขาก็ยังบอกว่าก็ยังมีอีกหลายอย่างที่กูไม่รู้จักดีเฮ้ยชีวิตมันก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆเรียนรู้สิ่งใหม่ไปเรื่อยๆนะไม่มีใครที่แม่งรู้ทุกอย่างเก่งไปหมดทุกอย่าง
1 ปีนี่ทำได้ขนาดนี้นี่ปังมากเด้อปังปุริเย่เด้อกูใช้ชีวิตมาคนเดียวยังไม่เคยรู้จักทีม
ใช่ ก็เพิ่งจะมารู้จักเนี่ยแหละ
ใช่น้องก็รู้จักทีมนะตอนเตะบอลน้องก็ต้องมีทีม
ใช่จริงจึงเจอพี่บูมแล้วพี่บูมเล่นมึงแล้ว
ยาเย็นแต่นะคะ
เออ
กำแพงมันสูงแค่ไหนแต่ก็ยังรู้จักปีน
อันนี้ชอบ
ถูกเพราะว่าอุปสรรคไม่ว่าจะสูงขนาดไหนเราก็ต้องมีความพยายามนั่นแหละ
ไม่ว่าจะสูง
ไปถึงก็เราไม่ได้
เออเออ
นั่นแหละค่ะเราก็ต้องรู้จักขยันถ้ารู้จักหมั่นทำมีปัญหาก็ต้องแก้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืมอืม
กูต้องเดินต่อแล้วเอ้ยบุมชอบท่านี้นะพอจังหวะนี้กูต้องเดินต่อแล้ว
เขาก็เปลี่ยนโฟไงกูต้องเดินต่อแล้ว1 ปี 20,000 sub กูเป็นคนก่อจิ๊กซอว์ตัวนี้ไม่เคยจะอ่อน rap เขาก็หมายถึงตัวเขาเป็นจิ๊กซอว์ตัวหนึ่ง
DNY
ในภาพใหญ่เขาก็เป็นแค่ตัวหนึ่งในภาพใหญ่แต่ตัวนี้ไม่เคยอ่อน
อ่า
rap
อ่าเขาปล่อยเต็มที่เนาะ
เออ อืม
กูแค่ปล่อยลามต่อยแทนก็จริงอะแค่ละ
ลามต่อยแท้ง
อ๋อเหรอ
ปล่อยลามต่อยแท้งแท้งก็คือเธอรู้ใช่ไหมมันก็คือไม่ใช่มันก็คือตัวในเกมตำแหน่งมันเป็นตำแหน่งการเล่นตัวแท้งนี่ก็คือตัวแบบตัวชนอะตัวแบบเข้าไปรับตีนก่อนอะเพราะว่าแข็งแกร่งอันนี้ปล่อย
แทงน้ำ อ่าอ่าไอตัว
rap ไปต่อยแท้งเลยต่อยตัวแกร่งสุดอะ
อืม ให้มันออกไปเหมือนกับหมัดแยบมองเงินในบัญชี1 ปีกูมีแต่บัตรแบงค์หมายถึงหนี้บัตรอย่างเงี้ยเราเล่นเราเล่นเราเล่น
เออในบัญชีมีแต่หนี้บัตรเครดิตอะไรเงี้ย
เราเล่นเราเล่นเราเล่นกูทำเพลงกูได้เงินจากเพลงก็จากที่เราคุยกับน้องเนาะน้องก็แบบว่ามาถึงจุดนี้ได้ก็คือมาจากเพลง
ก็ทำเพลงรับจ้างทำเพลงมีคนมาจ้างเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ด้วย ใช่ แล้วท่านนี้บูชอบแกลกแกลกแกลกนี่หมายถึงปืนไหมหรือผ่านมาอีกทีกูมีแต่แก๊งแก๊งแก๊งคือก่อนหน้านี้กูก็จะแบบก้องแก๊งเฉยๆอย่างนี้เปล่าแต่พอผ่านเวลามาปุ๊บเฮ้ยตอนนี้กูมีแก๊งแล้วน่าจะใช่ปะ
อืม
<laughs> ชวนคุณมาชิมผมมีแต่ rap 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 และ DNY มา rap ให้ฟังทำให้คุณ dance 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 <laughs> แต่เพลงนี้ dance จริงโยกตามจริง
ไอ้อันเนี้ยที่เขาบอกว่าผ่านมาอีกทีกูมีแต่แก๊งแก๊งแก๊งนะก็คือเมื่อก่อนนั้นเนี่ยเขาบอกไปว่าก่อนนั้นเนี่ยเขาไม่รู้จักทีมไงอยู่คนเดียวมาไม่เคยรู้จักทีมจนเนี่ยผ่านมาอีกทีเนี่ยเอากูมีแต่แก๊งเต็มไปหมดเลย
ใช่ ใช่
เออมีแต่น้องๆมีแต่เพื่อน
บรรจงทำไม่เคยสนเรื่อง feedback เพลงใน GTA พวกกูแม่งเดือดจนซีแสบอันนี้เรื่องจริงค่ะบรรจงทำไม่เคยสนเรื่อง
ๆจริง
feedback ก็คือไม่ต้องการกระแสหรือ feedback อะไรมากแต่เราแค่ตั้งใจทำมันก็เหมือนชื่อเขาที่ว่าบรรจงทำให้ออกมาให้ดีที่สุดถึงไม่สนใจ
อ่า บรรจงธรรมคือชื่อของอะไรครับ
ที่ถ่ายทำ MV อะ
ทีมที่ถ่ายทำ MV
ที่ถ่ายใช่ใช่ค่ะ
ทีม production ของเขาอ่ะโอเคชื่อทีมว่าบรรจงธรรม
ใช่ ไปติดตามได้นะคะในเพจผลงานดีเยอะๆมากมายใครอยากจะจ้างทำ MV หรืออะไรก็ตามไปดูได้เลยนะคะบรรจงทำสาวๆในจอได้ยินเสียงผมแทบกรี๊ดแตกอุ๊ยไว้อุ๊ยตายทำไมแทนทำแม่งเทจัดว่าสัตว์
อืม คือโคตรปั่นนะกวนตีน
ต่อไปนะคะ CHUNWEN มาเหมือนแบบนิดเดียวนะแต่ก็
ไปชุนเวน รัวรัว
ใช่นะ
ไหลมาก
ใช่มึงอย่าปล่อยให้พวกกู rap นะมันจะพ่นไฟไอตอนเนี้ยเริ่มต้นใช่อ่ะคือเหมือนเขาแบบเนี่ยตรงเนี้ยมีปืนเหน็บอ่ะ
เออ เออเออ
ก็คืออย่าปล่อยให้พวกกู rap เพราะว่ามันจะเหมือนแบบ rap รัวระวังคาร์บอนไดในอากาศไปมั่วไฟคาร์บอนเนี่ยไปโดนกระทบกับไฟมันก็จะทำให้ระเบิดอย่างนี้ปะคาร์บอนไดมันเป็น
ไม่แน่ใจว่ะจริงๆแล้วไฟมันต้องมีออกซิเจนมันถึงจะติดไฟได้แต่คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยจำไม่ได้ต้องย้อน
มันเป็นอากาศเป็นพิษไงคาร์บอนอะ
กลับไปตอนเด็กๆครับอันนี้เรียนวิทยาศาสตร์ใหม่จำไม่ได้ละ
ไอสัตว์เดี๋ยวได้ชิปหงชิปหายไฟลุกไฟลามไปทั่วไทยกูไม่อยากมีคดีเพราะพวกมึงทั้งหมดโดนไฟลวกตายนะ
ก็คือไฟจากปากกูที่ rap ออกมาได้แหละกูอย่ามาให้กู rap เลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะลวกพวกมึงตายห่ากันหมดทั้งประเทศ
ใช่
เออ
แล้วก็ให้ แลมึงไม่อยากจะร่วมแลมึงไปมั่วไม่รู้มึงด่าใครไอสัตว์เพราะตอนนี้กูก็ด่าไปทั่วเหมือนกัน <laughs> ขำตรงเนี้ย
อันนี้เออจริง
นี่ด่าไปเจอกูตอนนี้รู้กูก็ด่าไปทั่วเหมือนกันนะโฟลวกติดปากแนะนำว่าอย่าไปบ้วนนะ
ว่าเป็น โฟมมันร้อนนะ
ใช่
โฟมมันร้อนอย่าไปบ้วนทิ้ง
แต่ถ้าพวกมึงไม่ get โจนินบอกให้ไปคุยกับส้วมอ่ะไอ้เหี้ยก็คือมึงไปคุยกับขี้ไป
ก็คือไม่ต้องมาคุยกับกูเออไปคุยกับขี้ไปใช่
ยังไม่จบถ้าพวกมึงอยากจะมั่วโคตรพ่อโคตรแม่พวกมึงก็ได้นะไอสัตว์ถ้าอยากจะร่วมไอ้เหี้ยเฮ้ยจะบอกว่าชุนเวนมาโหดอะมึงเอาไงอะมึงเอาไง
อืม มาแบบจะตีอย่างเดียวเลย <laughs> จุนเป็นไม่ค่อยทำเพลงโหดๆแบบนี้เท่าไหร่เนาะเออ
ใช่มาแบบจะตียังไง ใช่ วันนี้ อะไรนะเพลงนี้ชุงเวงแม่อ่องยง
เออไม่อ่อนโยน
แม่อ่องยง
<laughs> แล้วก็มีตอนจบก็มาโผล่อีกทีนึงที่แบบว่าที่ rap กูไม่ใช่ทั่วไปคุย
อะไรนะ เออ เออใช่แล้วกูไม่เธอไป
เออ
นั่นแหละค่ะจบแล้วนะคะประมาณนี้จริงๆเป็นเพลงที่เต้นนะแดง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 อะไรเดิม
เพราะว่า beat เป็นแบบโอ s คูลมันจะโยกไงมันจะเออ
ใช่ถ้าบิดเอาสกูจะโยงจริงอ่ะ
โอเคครับทุกคนจบแล้วอยากให้ทุกคนไปฟังเพลงของ DNY กันนะผมว่าแก๊งนี้ดีทุกคนแล้วเพลงก็ดีทุกเพลงจริง
ใช่ มีน้องอัศนีกับน้องโดด้วยเด้อยังไงก็ไปฟังกัน
ๆใช่
bye bye เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมไปฟังเพลงกันเยอะๆนะจ๊ะ bye bye ครับ
บาย